สวัสดีครับผม วันนี้ก็ป้ามาทำ เมนูข้าวขาหมูครับวันนี้ อันนี้แนะนำเลยวัตถุดิบที่ว่าหลักๆที่ขาดไม่ได้นะครับก็มีพริกไทยดำ เครื่องพะโล้และนี่ครับ ออยนะครับนี่ออยตุบปอเล็กๆแล้วก็น้ำตาลปี๊บ มะขามเปียกแล้วก็นี่ ป้งโอนตินครับใช้โอนตินซีวันก็ได้ใช้ป้งโอนตินดิบก็ได้แล้วก็มีกะหน้าแล้วมีกาหมู ไปเลยวิธีการปรุงกันครับ เดี๋ยวก็มา ปรุงน้ำต้มกันก่อน ผงปรุงรสนะครับฝาไต้ น้ำตาลทรายครับ รสดีครับ เกลือ น้ำปลา มะขามเปียก ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสกวาเกี้ยว การนี้ครับพริกไทยใช้ลงไปไม่ต้องมากพริกไทย เพิ่มความหอม ซีอิ๊วดำครับ ผงโอวัลตินนะครับนี่ใส่ลงไปเลย เอาไว้มารอเลย เพิ่มรสชาติความหอม หัวเทียมหอมเครื่องพะโล้ใส่ลงไป น้ำมันน้อยครับ อันนี้ครับออย น้ำตาลปี๊บครับ ส่วนผสมก็มีตอนนี้เสร็จแล้วแล้วก็เอาไปตั้งไฟเลยทีนี้ รอมันเดือดครับทีนี้ก็ใส่กาหมู น้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่ กาหมูครับ ต้มตังก้าก็ได้จะกว้านเป็นจินก็ได้ ได้พี่ ทีนี้ก็เอาฝ้าปิดครับแล้วก็ตุ๋นมันหน่อย ให้มันเปื่อยครับทีนี้ นี่เคี่ยวเรื่อยๆนะครับตุ๋นเรื่อยๆรอให้มันเปื่อยทีนี้ ใช้เวลาเคี่ยวสักนิด ปิดฝ้าครับทีนี้ตุ๋นหน่อย นี่เคี่ยวไปประมาณ <coughs> 1 ชั่วโมงนะครับเคี่ยวไปประมาณ1 ชั่วโมงก็เปื่อยได้ทีเดียว เปื่อยดูรุดเลยเลย เปื่อยทำกินบอดี ไป ใส่วันกันหน่อยใส่ใจวัน ทีนี้ก็ใส่ ผักคะน้ากับ ใครจะใส่ ผักกาดดองก็ได้เหมือนกันผักกาดเปรี้ยว แต่วันนี้มันไม่มีวัตถุดิบผมตำตาเลยวัตถุดิบในบ้านยัง เดี๋ยวก็รอผักคะน้าสุกนิด ต้มมาอีกสักพัก กาวกาหมูหรือว่ากาหมูพะโล้มันก็ตัวเดียวกันครับ แต่ว่าไม่ตำน้ำจิ้มวันนี้ ไม่ชอบกินน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมันคือน้ำจิ้มซีฟู้ดปกติ แต่นั่นในปีดอกแดงไงมากตอนนั้นเนี่ย ถ้าซีฟู้ดนี่มั้งสังเกตเลยมันจะเป็นเขาจะใช้ดีพีดอกสีเขียวมาก แต่ถ้าเป็นน้ำจิ้มกาหมูมันก็จะใช้ดีพีแดง หลังจากที่ตุนไว้1 ชั่วโมงเต็มก็เสร็จเรียบร้อยผักคะน้ากระซุก ออยนี่มันจะทำให้รสชาติ ของออยรสชาติหอมมันจะทำให้น้ำหอมนำขึ้นมาทันทีครับลองใส่เลยได้เลยไม่เชื่อ หมูหวานก็ต้องใส่ออยนะครับ แล้วก็อ้วนติ้นที่ก็ไม่ได้ ถ้าว่าต้องการให้น้ำข้นก็ง่ายๆแต่นี่ผมไม่อยากทำให้น้ำข้นวันนี้เพราะกิน ได้สดน้ำกันแต่ทำให้น้ำข้นก็คือละลายแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันใส่ลงไปน้ำมันก็ข้นเหนียวเหนียวเหมือนกับน้ำราดนะ เดี๋ยวไปกินกันแล้วผม สวัสดีครับ กินข้าวลากันวันนี้ทำข้าวขาหมู หรือว่าข้าวหมูตำปลาโลกับเองเดียวกันนี่ เปื่อยอย่างนี้เลย ชิมน้ำก่อน มันว่ากลิ่นลอยกลิ่นโอวัลตินมันลงตัวเม็ด มีรองต้มด้วยกับวันนี้อันมีต้มจืดกัน กินกับกิน เห็นไหมกัน นอต้มจืดก่อน ใส่ใจวันกันวันนี้ ขาหมู ยกมาเลย ใส่ตังป่วงเลยกลายอ่อน ไม่ทำน้ำจิ้มกันวันนี้ไม่ชอบกินน้ำจิ้ม รวยอย่างลำกาหมู มาดีปีเกี้ยวเสียดาย แต่ยินมาดูเที่ยงรถกับก้าวมารถกับก้าวเปิดเพลงมาดังเตือน ร้อน หรอย บวกกับต้มจืด ใส่ก่อน ต้องพวงมันนี่เลย รสน้อยๆป้าน อย่างดีพีเล้งไปเป็ด แบบนี้เลยนองก้อน ก็ใส่ก่อน ชิมเนื้อกาหมูก่อน ปาน ถ้าดีแล้วไปทอดก่อนหน่อยเดียวไม่ได้ทอดแคบ พอทอดตึงพอนั่งมันตู้น้ำร้อนตึงมันฟูดีมันนวล ก่อยแรงก่อยแรงกินก่อน ก่อยแรงกินก่อน เปื่อยข้าวกินเปื่อย อย่าปักกันนะ หมด อิ่ม เสร็จสิ้นเลยแล้วเมนู ขาหมูต้มปลาโลหรือว่าข้าวขาหมู จบบางทีการกินเหมือนเดิม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องของ P.ปิง เอ็มซีด้วยครับผม วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ